มีขี้นกด้วย
โอ้มันไว้ทางแค่
อร่อยว่ะ
แล้วกินข้าวลงเหรอ
นึกคิดอะไรไม่ออก
มึงคิดออกมึงคิดไม่ออก
นึกคิดอะไรไม่ออกครับ
ตอนนี้นั่งโรงแรมแล้วเนี่ยแล้วมึงถึงมาไงวะ
เหมือนพุ่งเลยเนี่ย
ไม่ขับมาอย่างเงี้ย
ไม่เกือบเกี่ยวสายไฟไอ้
ไม่ขับมาอย่างเงี้ย
ขับนี่เดี๋ยวก็ทิ่มตาก็จะหาย
ถังนี้มันไม่แข็งแรงเนี่ย
ไม่มีไอ้นี่ไงมืดเดี๋ยวมอไซค์ขี่มันปังมาอีก
ถังนี้ไปเท่าไหร่พี่
150
มันไม่แข็งเท่าถังแบบนั้น
มันดีกว่าเกรดดีกว่าพลาสติกใสดีกว่าพลาสติกขุ่น
ใช่เหรอเอาความหนาดิ
เขาถังเขาไม่ได้วัดที่ความหนาเขาวัดที่ความเหนียว ความหนามันโดนแดดมากมันก็กรอบเร็ว